สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ GRAMERKUNG นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ map ทีวีจังกาซี่เหมือนเดิมนะ ผมก็จะรีวิวผลฟีนิกซ์แล้วถามว่าทำไมผมถึงมาโลกเก่าแล้วก็อยู่ที่เกาะนี้เพราะ ผมช่วยพี่ ผมฟาร์มที่รหัสหาย รหัสหายนะทุกคน รหัสหาย ที่ผมที่ รหัสเพิ่งมาใหม่ก็คนนี้นะทุกคนถ้าใครอยากจะ add ชื่อ ถ้าใครอยากจะ add เพื่อนก็ตามนี้เลยนะทุกคน ถ้าใครอยากจะ add เป็นเพื่อนผมก็ นี้นะทุกคนชื่อนี้ของผมนะจำเอาไว้นะชื่อนี้ โอเคนอกเรื่องกันไปพอแล้วไปรีวิวดีกว่าทุกคน คือฟีนิกซ์มันจะติดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไป หาตัวอื่นก่อน เอาเกาะชาบอนนี่แล้ว เดี๋ยวมาทุกคนผมว่าเอาเกาะใกล้ๆดีกว่า การบินร่างเต็มก็ผมว่ามันก็เท่นะ ผมทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า skill บินครึ่งตัวแบบนี้ไม่สิ มีแค่ปีกทำไมมัน ใช้ ค่าผลเยอะกว่า skill V อ่ะผมงง โอ้มึงจะตกน้ำ ถ้าใครรู้วิธีไลค์ก็บอกผมเดี๋ยวผมก็ไปได้ไลค์หรอก ที่โลกใหม่ก็ อันนี้นะทุกคนถ้าใครอยากจะทำนะ เนี่ยแล้วมันก็จะได้เงิน200,000แล้วผมไปหา โอเคผมนอกเรื่องมาพอแล้ว skill แรกของผมจริงก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็จะเป็นแบบชื่อมันเขียนว่า smash ก็จะเป็นการงอกปีกออกมาแล้วก็ปล่อยคลื่นออกไปก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนผมจะตาย skill X ก็จะเป็นการ heal นะทุกคนผมขอ heal เลยก็แล้วกัน ผมขอฮิวเลยก็แล้วกันเพราะผมโดนมันตีผมเจ็บโอเคทุกคน แล้วผมลืมไปใช้ skill J แล้ว skill C ก็จะเป็นการเตะก็จะงอกปีกแล้วเราก็จะทำท่าแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เตะออกไป ทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมัน ก็ damage พอๆกับ skill แรกอะทุกคน skill แรกก็จะ damage อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า skill แรกแรงกว่า ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ อ๋อไม่ทุกคน มีคนตีไว้เดี๋ยวผมฆ่ามันเลยแล้วกัน เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะ รีวิวโฮซอสไปด้วยนะทุกคน แล้วมันก็จะติดไฟด้วยผมบอกไปแล้วตอนต้นคลิป ส่วน skill V ก็จะเป็นแบบที่คนเห็นไปแล้วใช่ไหม การแปลงร่างเต็มตัวสุดเท่ ทุกคนผมแบบสึนามิ แปลงร่างเต็มตัวสุดเท่ ผมชอบมากๆมันเท่จริงๆนะทุกคน มันก็จะบินไวขึ้น ส่วน skill C กับ skill Z ก็จะเพิ่ม damage ส่วน skill X ก็จะ heal เยอะขึ้นแล้วก็จะ วงใหญ่ขึ้นด้วยนะ แล้วถ้าใครอยากจะซื้อกระบอกไฮโลก็ไปซื้อตรงนั้นนะ ผมเคยซื้อไปแล้ว ผมเสียใจที่ผมซื้อมันผมบอกตามจริง โอเคผมจะรีวิวเฮลซอสด้วยเลยก็แล้วกัน skill ผมลืมรีวิว skill E skill E ก็จะเป็นแบบการงอกปีกออกมาด้านหลังนะทุกคนผมว่า skill นี้ก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะ ก็เท่อะ ก็มันเท่อะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันเท่อะ ก็มันเท่นะ และส่วน แล้ว skill การฟันของเฮลซอสก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็ว่าฟันกับพวกตรงนี้แรงใช้ได้ใช่ทุกคน แรงมันไม่ได้ใช้ได้หรอก แรงโคตรเลยแหละ ส่วน skill Z ก็จะเป็นแบบว่าการปล่อยขึ้นดาบออกไปนะทุกคนก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย ก็ขึ้นหนึ่ง skill X ก็จะเป็นการทำ damage รัวๆทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะ damage ทำไมผมรู้สึก skill Z damage มันแรงกว่ายังไงไม่รู้ ไม่เราเล่นทุกคน ถ้างั้นผมจะลองใช้ผลฟีนิกซ์กับผล กับ โฮซอสให้ผมตบคนคนนี้ดู ผมรู้สึกอยากจะได้ค่าหัว เพราะค่าหัวผมไม่ได้มัน ฆ่าคนเรียบร้อย โอเคทุกคนจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูชื่อพี่ผมใหม่เผื่อใครอยากจะ add นะแล้วก็ถ้าใครอยากจะช่วยพี่ผมฟาร์มแล้วก็ อยากจะ ทำอยากจะส่งผลให้พี่ผมนะ ถ้างั้นถ้าใครรู้ว่าการเอา intro ใส่ ต้นคลิปมันทำยังไงก็บอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูชื่อพี่ผมใหม่กัน ชื่อพี่ผมก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย ชื่อเนี่ย ก็เลเวล50แล้วนะทุกคนจริงๆเขาเวล1,600แล้วก็1,500เนี่ย น่าจะเกือบ1,700แล้วมั้งแต่รหัสหายก่อนแล้วนี่ก็คือใบหน้าที่ผมเกลียดที่สุดทุกคนทำไมผมรู้สึกว่ามันมีสีตายังไงยังไงไม่รู้ มันไฟเหรอไฟสีตาเหรอ โอเคทุกคนมันหายไปแล้วทุกคนจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมขอปิดคลิปกับพี่ผมก่อนนะ ทุกคนจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย จบการรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เคาน์เตอร์คืออะไรอ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อน